สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโยกย้ายของดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวตัวแทนของความสุขค่ะ เป็นดาวตัวแทนของเงินทอง โชคลาภ ความรักของสวยงามนะคะ การมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้จะทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม และอยู่ในราศีนี้ไปจนถึงวันที่ สาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดาวพระศุกร์จะทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะคะ มหาจักรหมายถึงการต่อสู้สู่ความยิ่งใหญ่ ความเหน็ดเหนื่อย ความที่คุณจะต้องทุ่มเท แต่มีเกณฑ์สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ดาวพระศุกร์มาได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรในราศีธนูครั้งนี้ ย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอนนะคะ เราจะมาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และสมัยต้องขอเกริ่นสักนิดนึงก่อนว่าการมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ ได้มาเจอกันกับดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำ และมาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่สมพลด้วยเช่นเดียวกัน จะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีเชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ คิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองนะคะ ดาวพระศุกร์ความหมายของเขาอย่างที่สมัยบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ หมายถึงความสุข หมายถึงเงินทอง หมายถึงความรักเรียกได้ว่าของนอกกาย ของนอกกายทางโลกนั่นเองจะรวมอยู่ในดาวพระศุกร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิเลสตัณหานะคะ ความสุขเงินทอง ความรักความสวยงามต่างๆนานา แล้วจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนลาภะตรงนี้ ของนอกกายทั้งหมดที่สมัยได้ยกตัวอย่างมาจะบังเกิดเกิดขึ้นกับตัวคุณนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะเป็นจังหวะที่เฮงมากจริงๆ เป็นจังหวะที่ดีมากจริงๆ คุณมีโอกาสที่จะเกิดโชคเกิดลาภ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ลาภะหมายถึงโชคลาภ ลาภะหมายถึงเงินก้อนโต ลาภะหมายถึงโอกาสและจังหวะดีๆค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวพันธุ ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากเลขบ้านเลขรถนะคะ และรวมถึงตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่ จะมีความก้าวหน้าในสายงานของคุณ จะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุน ได้รับความเมตตา ได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม คุณยังมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาด้วยค่ะ การที่ดาวพระศุกร์ดาวการเงินโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้นะคะ จะส่งเสริมในเรื่องของการเงินการทองให้มีการหมุนเงินที่ดีมากยิ่งขึ้น จับจ่ายใช้สอยคล่องตัวมากยิ่งขึ้น มีเงินเข้ามีเงินออกเป็นตามปกติ แต่ข้อดีก็คือคุณจะมีเหลือเก็บมีเหลือออมนั่นเองสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ไม่พอเท่านั้นเรื่องความรักความสัมพันธ์ ท่านใดที่ยังโสดอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนดีค่ะ จังหวะนี้นะต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนดีทำไมถึงกล่าวเช่นนั้น เพราะดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนดีๆ และดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วย นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะหมายถึงการแต่งงานก็ได้ สุภะหมายถึงการเจอคนดีๆ ก็เป็นไปได้นะคะ มันเหมือนกับว่าเราเจอคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ว่ารู้สึกคุ้นชิน รู้สึกคุ้นเคย รู้สึกเคมีตรงกัน ประมาณนี้ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว จะมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน จะมีเป้าหมายเดียวกัน พูดจาภาษาเดียวกันจากที่เคยขัดแย้ง จากที่เคยคุยกันแล้วไม่ลงตัวไม่ลงรอยนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้ปรับความเข้าใจกันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ประกอบกับในวันที่ แปด พฤศจิกายนนะคะ ดาวพระพฤหัสจะโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณด้วย และการมาของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้จะไม่ได้เป็นการโคจรผิดปกติแล้ว จะเป็นการโคจรเดินหน้าเต็มที่แล้วนะคะ ซึ่งดาวพระพฤหัสนั้น เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะ โชคลาภการเงินการทองมาทับเนื้อทับตัวตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปโอ้โห เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีกุมเป็นหนึ่งใน สิบสอง ลัคนาราศีที่น่าอิจฉามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสดีๆต่างๆนานา คุณจะได้ประสบพบเจออย่างแน่นอนค่ะ ดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสนะคะ ตามคัมภีร์โหราศาสตร์เขาว่าเป็นคู่ของความสบายนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาแบบง่ายๆ ไม่ค่อยเหนื่อยนะคะ แม้ว่าดาวพระศุกร์จะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร นั่นหมายถึงการต่อสู้การฝ่าฟัน การดิ้นรน การเหน็ดเหนื่อยถึงจะมีความสำเร็จ แต่กลับกลายเป็นว่าชาวลัคนาราศีกุมคะ คุณไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนลัคนาราศีอื่นๆ คุณไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเท่าคนอื่น คุณก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จค่ะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่นิ่งอยู่เฉยนะ มันหมายความว่าคุณจะต้องใช้สติปัญญาให้มากขึ้น คุณจะต้องใช้การวางแผน ใช้สมอง ใช้หัวคิด ถ้าคุณไม่อยากลงแรง ถ้าคุณไม่อยากเสียเหงื่อ คุณต้องใช้หัวคิดให้มากขึ้น นั่นเองค่ะ ก็แสดงว่ามันไม่ได้อยู่เฉยๆแน่นอนนะ คุณจะต้องมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการงานเข้ามาค่ะ ถ้าพื้นดวงของชาวลัคนาราศีกุมอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้ย่อมบังเกิดกับตัวคุณอย่างแน่นอน คำว่าพื้นดวงที่โอเคหมายถึงอะไร หมายถึงดาวพระศุกร์ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งอริ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งมรณะ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งวินาศนะ พื้นดวงคุณดาวพระศุกร์ต้องอยู่ในตำแหน่งที่โอเค ก็จะช่วยหนุนนำส่งเสริมดวงชะตาของคุณได้นั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ทำงานประจำ เป็นพนักงานบริษัท เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจต่างๆนานา คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อ ถูก เอ่อ เขาเรียกว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถูกปรับขั้นปรับตำแหน่ง ปรับเงินเดือน รวมถึงมีคนมอบหมายโปรเจกต์สำคัญสำคัญให้คุณทำนะคะ และใครที่อยากจะเป็นนายตัวเอง อยากจะทำธุรกิจควบคู่ไปกับงานประจำ ลุยได้เริ่มได้ ใครอยากทำธุรกิจส่วนตัว ลุยได้เริ่มได้ สามารถที่จะใช้จังหวะนี้นะคะ เปิดรับพลังงานบวกจากดวงดาวต่างๆนานา และก็ฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าเศรษฐกิจไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ชาวกุมจะไปได้เสมอนะคะ คนที่ทำธุรกิจมีกิจการมีหน้าร้านเป็นของตัวเองในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีออเดอร์ใหม่ๆเข้ามา หรืออาจจะเป็นออเดอร์ใหญ่ๆเลยก็ได้นะคะ มีการติดต่อกับทางไกล มีการติดต่อเกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือสื่อโซเชียล อันนี้จะส่งผลดีมากๆค่ะ รวมถึงชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่อยู่ต่างประเทศ จะมีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้น คุณจะมีความชัดเจน ได้จับธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือว่าได้งานที่มีความมั่นคง รู้สึกอุ่นใจนะคะ ช่วงนี้ชาวกุมคะ ต้องบอกว่าเป็นจังหวะดีมากๆเลยที่ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้ มีเกณฑ์รวย มีเกณฑ์เฮง มีเกณฑ์สำเร็จเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ขอให้คุณเอาพลังพลังงานบวกจากดวงดาวตรงนี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ